เศษ 18 ส่วน 2565 Solo Leveling เล่ม 8 rank B บวกจินอูได้ร่วมมือกับกิลอัศวินในการเคลียร์ gate ระดับ A แต่พอถึงเวลาจะลง gate ที่โรงเรียนของจินอากับมี gate ปรากฏขึ้นมาแล้วมีสัตว์ประหลาดออกมาทำร้ายนักเรียนจนได้รับบาดเจ็บ ทำให้เขาต้องรีบกลับไปช่วยเหลือยังจินอาทันที ทั้งการปรากฏของเกตนี้ยังเป็นสัญญาณเตือนถึงอะไรบางอย่าง หลักๆในเล่มนี้ช่วงต้นๆเหมือนจะเป็นการโชว์ถึงความเก่งของพระเอกเสียมากกว่า ในขณะที่ช่วงหลังจะเป็นการปูเนื้อเรื่องสู่ปมในเล่มต่อๆไป ที่อาจจะมีความสำคัญหรือเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของเรื่องเลยก็ว่าได้ ความสนุกยังคงอ่านได้เรื่อยๆเพลินๆจนจบเล่ม โดยไม่เบื่อแต่ไม่ได้ลุ้นอะไรนัก เพราะพระเอกเก่งเกินเมื่อเทียบกับศัตรู จึงทำให้ความสนุกและสนใจในฉากต่อสู้ลดลงไป แต่ยังคงน่าติดตามต่อเพราะมีเนื้อเรื่องที่ยังอยากอ่านและอยากทราบครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป จินอู พระเอก ได้ร่วมมือกับพักจงซู หัวหน้ากิลอัศวิน ในการลงเกตด้วยกัน โดยจะแบ่งส่วนแบ่ง 50-50 แต่พอถึงเวลาจะลงเกตที่โรงเรียนของจินอา น้องสาวพระเอก กับมีเกตปรากฏขึ้นมาแล้วมีสัตว์ประหลาดพวกออกออกมาทำร้ายนักเรียนจนเสียชีวิต จินอูที่ยังไม่ทราบเรื่องได้ลงเกตกับกิลอัศวินในฐานะคนระวังหลังและคุ้มกัน ในขณะที่พักจองซูจะนำฮันเตอร์ของกิลอัศวินบุกโจมตี แต่พอไปได้สักระยะหนึ่งจินอูก็ได้รับการติดต่อจากทหารเงาที่เขาทิ้งไว้ปกป้องจินอา จินอูจึงทราบว่าจินอาตกอยู่ในอันตราย เขาจึงคิดไปช่วยทันที แต่จินอูติดที่ต้องคุ้มครองกิลอัศวินจึงได้เรียกทหารเงาที่เป็นมดของตนออกมา 20 ตัวและให้แบร์ราชามดทำหน้าที่นำทัพบุกโจมตีเกตต่อไป ส่วนตัวเขารีบขี่ไคเซล มังกรฟ้าตรงไปโรงเรียนของจินอาทันที ด้านแบร์ที่นำกองทัพมดบุกไปสามารถจัดการกับอาคลิตที่เป็นบอสของเกตได้อย่างง่ายดายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว จึงทำให้พักจงซูที่เห็นถึงความแตกต่าง จึงเปลี่ยนแผนแทนที่จะดึงกิลอาจินของจินอูเป็นพวก สู้ขอไปเข้าร่วมกับกิลอาจินแทนดีกว่า เพราะถือข้อได้เปรียบในกฎการลงเกตระดับสูง ที่จำเป็นต้องมีฮันเตอร์ระดับสูงหลายคน ซึ่งกิลอาจินในตอนนี้มีฮันเตอร์เพียง2คนเท่านั้น ด้านจินอาและนักเรียนที่หนีไม่ทันได้โดนพวกออกทำร้าย แต่ในขณะที่มันกำลังจะลงมือใส่จินอากับปรากฏไฮออก3ตัวที่เป็นทหารเงาของจินอูที่ทิ้งไว้ปกป้องเธอออกมาจัดการพวกออกจนทำให้ครอกทาหัวหน้าพวกออกออกมาจัดการกับไฮออกทั้ง3ตัวแต่ถึงจะโดนสังหารไปกี่ครั้งพวกไฮออกก็จะฟื้นขึ้นมาเสมอ ครอกทาที่สัมผัสได้ถึงพลังเวทจากร่างจินอาจึงบุกเข้ามาจับคอเธอไว้หมายจะสังหารทิ้งแต่เสียงร้องของไคเซลดังขึ้นจึงทำให้ครอกทากระจายจึงปล่อยจินอาจินอูจึงเข้ามาช่วยจินอาไว้เมื่อพบว่า จินอาไม่เป็นอะไรจึงให้ทหารเงาของตนพาจินอาและนักเรียนที่รอดชีวิตออกไปส่วนตัวเขาที่โกรธแค้นได้ไปสังหารครอบทาอย่างโหดเหี้ยมพอจินอูออกไปจึงทราบว่า จินอาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลและได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก่อนที่เขาจะถูกนำตัวไปพบโคกอนฮีประธานสมาคมฮันเตอร์เกาหลีโคกอนฮีได้ขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและบอกว่า ตอนนี้มี gate เกิดขึ้นมากมายผิดปกติพอๆกับผู้เบิกยานที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นโคกอนฮียังเสนอจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้จินอูขอเพียงเขาอยู่เกาหลีต่อไป ซึ่งจินอูได้เรียกร้องขอแค่ให้เขาสามารถเข้า gate ระดับสูงได้เพียงคนเดียวซึ่งโคกอนฮีก็ตกลงด้านยูจินโฮรองหัวหน้ากิลอาจินได้ติดต่อยังยูซูยอนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องและฮันเตอร์ระดับบี ให้มาร่วมกิลอาจินแต่ในนามเพราะถ้ามีฮันเตอร์ครบ3คนจึงจะก่อตั้งกิลได้ซึ่งยูซูยอนก็ตกลงและได้ขอถ่ายรูปคู่กับจินอูจึงทำให้มีข่าวของเธอกับจินอูเกิดขึ้นจินอูที่เลเวลขึ้นไป101ทำให้ skill มากมายเช่นสกัดเงาจัดเก็บเงาแลกเปลี่ยนเงาขึ้นจากเลเวล1เป็นเลเวล2จึงทำให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นเขาจึงไปจอง gate มากมายเพื่อบุกเข้าไปแต่พอได้ผลึกเวทและวัตถุดิบมากมาย จนยูจินโฮที่เป็นรองหัวหน้าจัดการคนเดียวไม่ไหวจินอูจึงติดต่อไปหายังพักจงซูเพื่อขอร่วมมือให้กิลอัศวินช่วยด้านขายวัตถุดิบและศิลาเวทที่ได้แทนแต่ที่โตเกียวกับเกิดเกตขนาดยักษ์ขึ้น ถ้าแตกขึ้นมาจะทำให้ประเทศญี่ปุ่นล่มสลายไปแต่ด้วยเหตุการณ์ที่เกาะเชจูจึงทำให้ไม่มีประเทศไหนยอมช่วยเหลือประเทศญี่ปุ่นที่สูญเสียฮันเตอร์ระดับ S จำนวนมากไปจนมัตสึโมโตะประธานสมาคมฮันเตอร์ญี่ปุ่น ต้องไปจ้างยูรีฮันเตอร์ระดับ S ของรัสเซียที่สามารถสร้าง barrier ขัง gate ไว้ได้ในราคาแพงถึงวันละ 10,000 ล้าน ด้านชาแฮอิน นางเอกฮันเตอร์ระดับ S รองหัวหน้ากิลผู้ล่า ได้มาเอารถที่จอดไว้จึงได้พบจินอูจึงนึกถึงคำพูดของมินบยองกูฮันเตอร์ที่เสียชีวิตและเคยโดนสกัดเงามาเป็นทหารเงาเพื่อรักษาชาแฮอินก่อนปล่อยไป พบเธอในความฝันที่ฝากมาบอกเตือนถึงพลังของจินอูยิ่งใหญ่จนเหมือนเป็นราชาของเหล่าเงามากมายจินอูที่ได้ยินจึงเชื่อและขอเบอร์ติดกับชาแฮอินไว้เผื่อเธอฝันหรือจำ ต้องไปจ้างยูรี hunter ระดับ S ของรัสเซียที่สามารถสร้าง barrier ขัง gate ไว้ได้ในราคาแพงถึงวันละ 10,000 ล้าน ด้านชาแฮอิน นางเอก hunter ระดับ S รองหัวหน้ากิลผู้ล่า ได้มาเอารถที่จอดไว้จึงได้พบจินอูจึงนึกถึงคำพูดของมินบยองกู hunter ที่เสียชีวิตและเคยโดนสกัดเงามาเป็นทหารเงาเพื่อรักษาชาแฮอินก่อนปล่อยไป ที่ได้พบเธอในความฝันที่ฝากมาบอกเตือนถึงพลังของจินอูยิ่งใหญ่จนเหมือนเป็นราชาของเหล่าเงามากมาย จินอูที่ได้ยินจึงเชื่อและขอเบอร์ติดต่อกับชาแฮอินไว้ เผื่อเธอฝันหรือจำอะไรได้อีกให้โทรมา พอถึงเวลาที่ gate ที่ญี่ปุ่นจะแตกเป็นเวลาเดียวกับ dungeon วิหารคาเทนอนที่จินอูมีกุญแจปรากฏพอดี จินอูจึงได้ไขกุญแจเข้าไปพบยังรูปปั้นที่มี6 ปีก ที่ครั้งก่อนที่จินอูเข้ามาแล้วมันทำให้เขากลายเป็น player ด้านโตเกียว barrier ของยูรีสามารถปกป้องการโจมตีของยักษ์จนมันไม่สามารถออกมาได้ แต่พอบอสของ dungeon ที่เป็นยักษ์ขนาดมหึมาปรากฏออกมา มันได้ใช้ไหล่ทุ่มใส่ barrier จนแตกและก้าวออกมาจับยูรีกินปอลอคนเขียนน่าจะเกลียดญี่ปุ่นอย่างมาก นอกจากจะให้รับบทผู้ร้ายและยังให้ล่มสลายอีก